ถวายพรพระอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ภาหุงสหสมาภินิมิตาสาวุธันตังครีเมขระอุทิตาโครัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเลกมภิโยชิตาสาภราติโครัมปนารวกมาคมาทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวะ มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิลิงคชวรังอติมาตภูตังทาวากิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิโอคีตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวะมุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิกาตวานากาธมุทระอิวะคาภินิยาจินจายทุทวจนะ ยมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนะทพุชคังวิพุทังมเหทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยะโตอิทุปเทสวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาอาทิติพุชเคนะสุทัตถหาทังพระมวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัตถคาทายโยวาจโนทินทินเนสารเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสะภปานินางปุเลตวาปารมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพ ทิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุหวทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเต ขินาปทาขินานิกาตวานรพันตเท ปทาคิเน แผ่เมตตาสองร้อยสิบเก้า สัพเพสัตตาสัทธาหุนตุสุขาชีวิโน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวร อาพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงเถิดอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผลของฉันทุกท่านเถิด จบธรรมวัดเช้าแค่นี้เนาะ
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจอัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจอัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจอัฏฐศีลานิยาจามะ
ขอกราบพระเถระนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังปริปุณณัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลแปดอพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ ยามิ
ศีลห้ากาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พร้อมกันมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลห้าจบลงเพียงเท่านี้ต่อไปเป็นศีลแปด วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสนะมาราคันทวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนัทธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนามาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจอัตตสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ เอ่อขอให้ท่านกล่าวคำถวายสังฆทาน ภัตตาหารเป็นพร้อมๆกันนะครับกล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามครับ มะยังพันเต กัมมันจะ กัมมะพรัญจะ สัทธาหิตวา สังสารวัฏทุกขโต โมจนัตถายะ นิพพานัสสะ สัจฉิกรณัตถายะ สังฆัสสะ สัมมุขเข ปัญจศีลัง สมาธิยิตวา อิมานิ บิณฑปาตะ ขาทนิยะ โภชนิยานิ สังฆัสสะ เทมะ อิทังโน ปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ อิทัง ปุญญปัตติง มาตาปิตุ อาจริยะ อายกะ อายยิกา ญาติมิตานัง เสสสตานันจา เทมะ สัพเพปิ เตอิมัง ปุญญปัตติง รัตถานะ สุขิตาโหนตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย เชื่อกรรมและผลของกรรม สมาทานศีลห้า ศีลแปด ต่อหน้าพระสงฆ์แล้ว ขอถวายอาหารบิณฑบาต ทั้งคาวทั้งหวาน และของใช้อันสมควรเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ เพื่อความพ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร เพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ขอบุญนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นปัจจัย แก่มรรคผลนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญบัดนี้ได้มี ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆภัตแก่สงฆ์ ก็อันว่าสังฆทานนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใดนั้นก็หาไม่ได้ฉะนั้นกับผมขอสมมติเป็นผู้แจกภัตขอแบ่งดังนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมตกแก่พระ เถระผู้เป็นประธานส่วนที่เหลือนอกนั้นย่อมตกแก่พระอนุเถระตามลำดับลงไปจนถึงสังฆนวกะและสามเณร ที่เหลือนอกนั้นญาติโยมทั้งหลายบริโภคได้ตามสบายด้วยกันทุกคนเทอญ